The white ball.
ค่ะวันนี้เราจะมาทำปลาทูนึ่งกันค่ะ
The white ball all
อันนี้ปลาทูแช่แข็งนะ คะ
Oh yeah. I could hit that.
ปลาทู แช่แข็ง
Oh yeah.
ซื้อจากร้านอินเดียค่ะ
You have to get height though. Yeah. Boom, and you empty your lungs. Really empty your lungs. And that like you might even try to
เราจะทำทีละนิดนะคะเราไม่ได้ทำเยอะ
that bit. And then you can see the actions of the people. Like that. And you're miles away and you're watching them to see where it come from. Funny as fuck. I'll bring it up here one day, you will go. Or putty, or fart or like that, yeah.
เรามาดูวิธีการล้างปลากันเลยค่ะ
It's fucking funny. Right. I love you and leave you. Bye bye.
Bye bye.
The bottles are empty, so that means I've got to go.
You finish your beer?
Yeah, I finished my beer, yeah. Thank you.
You want Thai beer?
What you got? What was that?
You want Thai beer?
No, no, Thai beer. Thai beer?
Thai beer, yeah, Singha.
Thai beer? No,
Yeah.
never tried it.
You want to try?
Thai beer.
เพื่อนสามีค่ะเพื่อนสามีมา
Yeah. Got some Thai beer. Do I want to try Thai beer? Do I mean I've got a tight round my neck, you mean?
<laughs>
Where is it? I'll try one.
Yeah.
I'll try one. Oh, this is nice.
Get the glass then. Yeah.
What are you doing that for?
<laughs>
<laughs> You're picturing yourself cooking.
Yeah.
<laughs> Have you seen that? It's got a camera. And it's in the sink watching the cooker. Don't you? Oh, are you teaching yourself how to cook? Thank you. <laughs>
นี้เราแช่ปลาประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ เอาเกลือเม็ดค่ะ เกลือเม็ด4 ช้อนโต๊ะละลายกับน้ำร้อนค่ะ มาทำปลาทูหน้างอกันค่ะ ทูหน้างอคอหักค่ะ หักคอไปเลยค่ะ แล้วเรามาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ปลาทูนี้ก็ทำได้หลายแบบนะคะ บางทีก็เอาเกลือล้างๆแล้วก็เอาเกลือมาหมักไว้ค่ะ แล้วก็นึ่งเลย แต่สูตรนี้จะเอา เกลือละลายน้ำร้อนแล้วปล่อยให้น้ำร้อนเย็นค่ะ ปล่อยให้น้ำเกลือเย็น แล้วเราก็มาแช่ปลาทู อันนี้เราแช่2 ชั่วโมงค่ะ เราไปนึ่ง15 นาทีค่ะ เราจะใส่เกลือเม็ดไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อความกลมกล่อมค่ะ 15 นาทีเรามาดูกันค่ะ ปลาทูเราก็ นึ่งสุกแล้วนะคะ หน้างอคอหักค่ะ สวยค่ะปลาทู
The glass was filled with love, right up to the brim.
ปิดไฟแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นแล้วเรามาทอดนะคะ
This king, this final act was really smart. He left, but he's still here.
เรามาทอดปลาทูกันเลยค่ะ ก่อนจะทอดเราก็เอาไม้ลงก่อนนะคะ ว่าน้ำมันมันร้อนโอเคหรือยัง อย่างนี้โอเคแล้วค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะปลาทู ทอดเลยค่ะ ยังไม่เหลืองดีค่ะ ยังไม่กรอบ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ มาอยู่อังกฤษ10 ปียังไม่เคยซื้อปลาทูกินนะคะ ไม่เคยซื้อปลาทูนึ่งกินค่ะมีแต่ทำกินเองค่ะ อันนี้ก็ผลงานของปลาทูนะคะ ผลงานของ การทอดปลาทูค่ะ ไฟไหม้บ้าน อังกฤษล็อกดาวน์4 เดือน เขาไม่มาทำให้เลยค่ะ กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ระวังตรงขอบ ก็เหลืองได้ที่แล้วค่ะ มาปิดแก๊สเลย ปลาทูเราสวยนะคะ ปลาทูเราออกมาสวยค่ะ ปลาทูเราสวยมากเลยค่ะ สีสัน สีสันน่าทานค่ะ มาชิมดูรสชาติ รสชาติจะโอเคไหม รสชาติใช้ได้ค่ะ โอเคเลยค่ะ เราจะมาทำยำข้าวปุ้นกันค่ะ ยำข้าวปุ้นได้จะเด้ออันนี้ ขนมจีนจ้า ยำขนมจีนนะคะ อันนี้ปลาเส้นค่ะ กุ้ง ปลาทู ปลาทูนี้เราอบเอาในเครื่อง ไร้น้ำมัน เครื่องอบไร้น้ำมัน ยำข้าวปุ้นจ้า ลูกสาวเป็นคนยำ โอ้ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรส <laughs> ปลาร้าค่ะปลาร้า
ใส่หมดเลยไหม
อู้พอ
มันจะได้เข้มข้น
ปลาร้า น้ำปลา ใส่น้อยก่อนเดี๋ยวจะเข้ม ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่มะนาวลงไป ใส่ไปให้หมดเลย เอาไว้ทำไมเอาไว้ก็ทิ้ง เอาไว้ก็ทิ้ง ใส่ลงไปให้หมด
เห็นไหม หมอยใส่น้ำปลาร้าเยอะๆกับใส่
ทำไมมันแห้งจัง แห้งแต่สร้างก็ให้มันนัว ต้องใส่เบิดก็ได้ใส่รับขึ้นเหลือไว้ก็ได้ไม่ต้องใส่หมด ดูหน้าตามันจะออกมายังไงนะคะ
ก็ว่าแห้ง <laughs> มาจับกล่องแม่มองไม่นับมันแท้ไปตรงไหน ยิ่งต้องใส่ ปลาร้าอีกเนี่ย
มันนัวอยู่ดอก ก็สม ผสมมะเกลือเกลือ เรียวถาดออกมาใส่ด้วย ซิวเหอะ
เดี๋ยวนี้ตรงไหน หรือว่าสองซิม
ใส่น้ำปลาเพิ่มค่ะจืดไปนิด
มัน
พอแล้วมั้ง โอเคแล้วอร่อยแล้ว
อะไรนะ
เอาผักมาวางทีนี้ สวัสดีค่ะวันนี้มุมอร่อยเราจะมาทำยำขนมจีนนะคะ ยำขนมจีนใส่ปลาเส้นค่ะปลาเส้นแล้วก็ปลาทูค่ะแล้วก็ใส่กุ้งด้วยค่ะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ลูกสาวเป็นคนยำนะคะแต่แม่เป็นคนชิม กินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ น้องนินก็เอาจานมากินอ่ะ ผงนัวเยอะไปหน่อยแม่ไม่ชอบผง
เอาเมื่อกี้ยังบอกซาลายแซ่บหลายเลย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยแต่แม่ไม่ชอบนะ อร่อยค่ะ วันนี้อังกฤษ อากาศดีค่ะวันนี้อังกฤษอากาศดี เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ปลาเส้นเราก็ทำเองปลาทูเราก็ทำเองค่ะเข้าไปดูได้นะคะ ติดตามชมด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ